พี่น้องอย่างทราบกันมื้อนี้งานมีตติ้งแฟนคลับน้องยูริเนาะจ้ะ ไปเบิ่งบอสบิ๊กกับบอสโน๊ตเพิ่นผูกแขนน้องยูริ แล้วก็เว้าถึงความรู้สึกกับน้องยูริ ว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใดกับน้องยูริภายใน 1 ปีที่อยู่นำกันมานี่ ฟังแล้วก็น้ำตาสิไหลพี่น้อง ไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า
นะคะ เชิญเลยนะคะ สำหรับแม่ๆ ต้องบอกว่าฝ้ายผูกแขนนะคะ ได้ทำการปลุกเสกนะคะ สำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะคะ ให้เป็นสิ่งเป็นศักดิ์เป็นสิทธิ์นะคะ สำหรับในค่ำคืนนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ FC เชิญเลยนะคะ นี่
ของแม่ เป็นเด็กดีของบอสบิ๊ก เป็นเด็กดีของทุกคนนะครับ หนูอะเป็นเด็กน่ารัก หนูอะเป็นเด็กใจดี
ภาพบรรยากาศที่แสนอบอุ่นนะคะ สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะ รวมไปถึงเอ็นดูปรารถนาดีกับน้องยูรินะคะ หลายท่านมากๆนะคะ ที่เห็นน้องยูริแล้วก็รักและเอ็นดูน้องยูรินั่นเองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะ ต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ที่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมงานที่จังหวัดขอนแก่นที่นี่นะคะ เอ้ยนะคะ ประเพณีอีสานเวลาต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ต้อนรับสำหรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้านเข้าสู่ชายคาแห่งใหม่นะคะ ก็จะมีการผูกบุคคลที่คอยสนับสนุนนะคะ คอยรักและเมตตานะคะ คอยซัพพอร์ตนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้นะคะ ขายงานเลยแล้วกันนะคะ คมชัดลึกอวอร์ดนะคะ สามารถโหวตกันได้อยู่นะคะ เรื่อยๆเลยนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้
อันดับแรกสวัสดี FC ที่อยู่หน้าเวทีวันนี้ แล้วก็ FC ที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันครบรอบ 1 ปี หรือเป็นแฟนมีตครั้งแรก ถือว่าเป็นการมีตติ้งครั้งแรกของค่ายเราที่เกี่ยวกับศิลปินเนาะ เป็นศิลปินคนแรกของเราที่มีโครงการมีตติ้ง ซึ่งก็ก่อกำเนิดจาก FC พลังแฟนคลับของน้องยูริ เป็นไอเดียตรงนี้แบบอยากทำมีตติ้งตรงนี้ ก็เลยสอบถามมาทางค่ายว่าเฮ็ดได้บ่ ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดเลย ยิ่งดี มันเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากกีดกันอยู่แล้ว ระหว่าง FC แล้วก็ศิลปิน เราก็เลยว่าเออทำซะ เฮ็ดโลด แม่ๆ แล้วติดต่อมาประสานพาแม่แซ่มาอยากเฮ็ดกลุ่ม อยากเฮ็ดอันมีตติ้งนะครับผม ก็เลยได้เกิดงานนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นยกให้กับเครดิตให้กับทางแฟนคลับบ้านฮักของน้องยูริทุกบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็ช่าง ขอยกให้ทุกบ้าน เพราะว่าวันนี้ก็มากันหลากหลายนะครับผม ความรู้สึกที่มีต่อยูริก็น่าจะพูดไปทั้งปีทั้งชาติแล้วนะครับผม กับว่ามีอย่างนอกจากดีใจที่เห็นน้องยูริมาวันนี้ วันแรกก็คืออยู่ข้างหลังเลยกีตาร์ตัวนั้น นะครับผม วันแรกไปวิ่งซื้ออหย่าง เขาคือเบนเขาไปซื้ออหย่างตะกี้ กีตาร์กับไปแล่นซื้อ ไปหาแล่นซื้อสายซื้ออย่าง จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ขึ้นมาหลายกิโลอยู่น้ำหนักนะ <laughs> ใหญ่กว่านะครับผม ซึ่งก็เป็นไปตามความอุดมสมบูรณ์ บ่งบอกว่ากินอิ่มนอนหลับมีความสุข ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วลูก 17 ปี 17 ปีอยู่ มีขนาดนี้ถือว่าเกินความฝันแล้ว ถือว่ามองคนไม่ผิดตั้งแต่วันแรกที่มองตั้งแต่วันแรก วันนี้ก็ยังมองคนเดิมอยู่นะครับผม แม่พรก็น่ารัก ตัวน้องเองก็น่ารัก และก็มาเจอแฟนคลับที่น่ารักอีก ซัพพอร์ตทุกๆคนในวันนี้ที่มีน้องยูริวันนี้เพราะ FC นะครับผม ถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะแบบว่าไม่ราบรื่นบางอย่าง หรือราบรื่น แต่ทุกอย่างมาด้วยความเต็มใจ FC เดินทางมาไกลมาก แล้ววันนี้ก็อยากบอกว่าให้น้องพัฒนาตัวเองต่อไป แล้วก็ให้ขอบคุณ FC ทุกๆวัน ทุกๆเวลา ทุกๆลมหายใจของเรา เพราะทุกลมหายใจของเราคือ FC คือแฟนคลับนะครับ ถ้าเราขาดตัวนี้ไป ต่อให้เราดีแค่ไหน เราก็ไปต่อยาก เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ดีใจมาก เห็นภาพบรรยากาศตอนที่เขาเปิดอะไรนะ ไอ้เขาเรียกยังก่อน
Presentation
Presentation โอ้ยดีใจมาก ทำออกมาได้ดีมาก ไปหาภาพมาจากไหน ขนาดค่ายยังไม่มีขนาดนี้เลย งงมากนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าภาพมีครบตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวค่ายขอยืมหมดเลยนะฮะ เผื่อเอาไปใช้งาน
ครูเหมียวค่ะ ครูเหมียว ติดต่อครูเหมียว
ครูเหมียว
แสดงว่าอยู่ในทุกกลุ่ม
แม่เหมียว แม่เหมียวเหรอฮะ โอ้โห ไปเสี้ยนหา ไปไง่มาจากไหน รูปภาพเยอะมากนะครับ ผมต้องยกเครดิตให้กับคนหารูปภาพ ดีใจครับ ตั้งแต่วันนี้ อะไรนะฮะ
กว่าจะได้ภาพ
กว่าจะได้ภาพหมดน้ำตาไปหลายปี วันนี้ก็ดีใจมากๆ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็ชื่นชมจริงๆ ว่าถ้าเกิดเรื่องเสียงไม่ตำหนิติเตียน ไม่เป็นห่วง เรื่องการร้องการรำไม่เป็นห่วงนะครับผม ห่วงเรื่องสุขภาพ เรื่องต่างๆ เรื่องการพัฒนา อยากให้พัฒนาตลอดเวลา ไม่อยากให้หยุดกับที่ น้องก็ไม่เคยหยุดนะ เพลงอะไรมอบหมายให้ก็ร้องได้หมดนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าก้าวใหญ่ของชีวิต ได้ไปร่วมโหวตอะไรนะ คมชัดลึก เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว เราอยู่ระดับที่ไหนแล้วนี่ 3 บอก เฮาจะถอยได้แม่ เฮาสิมาถอยบ่ได้นะ
สู้ๆ ค่ะ
เออ เฮาสิมาถอยบ่ได้เด้ เต็มวงไงรออยู่ได้แม่ เออ เต็มวงไงบ้านน้องยูริ อะไรนะฮะ
หมอลำ
ได้ คอนเสิร์ตใหญ่รออยู่นะครับ ก็ต้องขอบคุณแม่พรด้วยที่ดูแลลูกชายประคบประหงมเป็นอย่างดีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ ผมก็ยังเป็นเด็กดีเหมือนเดิม ขอบคุณ FC โตเกียวมิวสิก ขอบคุณ FC น้องยูริครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ
เราอะต้องทำเนาะ รู้ไหมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมคุยกับคุณหมอกรวินน่ะ บอกว่า เธอ เราอะต้องสอนให้ลูกอะรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ รับรอง ถ้าลูกเราเป็นคนจิตใจแบบเนี้ย เขาจะรักเราเอง ผมเห็นยูริที่เอาทิป เอามาลัยให้แม่แซม ให้พี่เบนซ์ ให้พี่ป๊อกกี้ ให้พี่อะ รู้ไหมว่าผมอะ ผมรู้เลยว่าเด็กคนเนี้ย นอกจากความสามารถแล้วอะ จิตใจเขาครับ จิตใจเขาเป็นคนคิดถึงคนอื่น ผมไม่รู้หรอกว่ายูริจะเกิดมาจากสิ่งที่ขาดหรือไม่ขาด แต่อันดับแรกต้องขอยินดีกับแม่ด้วย แม่เลี้ยงลูกได้ดีมาก ผมพูดมาน้ำตาจะร้อง อยากจะร้องไห้ เพราะว่าผมอะก็อยากให้ลูกผมเป็นคนมีน้ำใจกับคนอื่นเนาะ ยูริอะแบ่งปัน ผมเป็นคนชอบคนที่แบ่งปันกับคนอื่นครับ เราจะมีมากมีน้อย แต่น้องแบ่งปัน เนี่ยคือสิ่งที่เขามี และสิ่งที่เขามีตรงจุดเนี้ยรักษาไว้นะ จะเป็นโล่กำบังให้กับยูริเลย ถ้าโตเกียวมิวสิคคือบ้านของยูริ บอสโน้ต บอสบิ๊ก และพี่ๆ ที่อยู่ในโตเกียว ก็คือผู้ปกครอง เพื่อน พี่ เมื่อไหร่ที่หนูมีปัญหาให้หนูกลับมาบ้านหลังนี้นะ อย่าไปหาทางออกอย่างอื่น ให้มาหาบ้านหลังนี้ หันกลับมามองบ้านของเรา ตรงไหนที่เป็นเซฟโซนของหนูเนาะ หนูต้องกลับมาตรงจุดนี้ และอยากให้ยูริระลึกเสมอว่าเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง อันเนี้ยบอสอยากฝากบอกเลยเนาะ นั่นแหละครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ให้เล่นตลกหยังกะเล่น ไม่เคยอิดออด ไม่เคยโน่นเนี่ย นี่คือความน่ารักที่ผมประทับใจในเด็กคนนี้ นอกจากความมีน้ำใจแล้วก็คือแบบ เฮ้ย ทำไมเด็กคนนี้มันน่ารักจังวะ มันแบบ นอกจากมันมีน้ำใจ มันคิดถึงคนอื่น มันแบบ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว เขาให้ทำอะไร ยูริก็ทำ นี่คือความน่ารักนะฮะ จงรักษามันไว้ วันหนึ่งเราโด่งดังขึ้นมา ทีมงาน โน่นนี่นั่นอ่ะ บอสบิ๊ก พี่เบนซ์ ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่ทำให้เราก้าวอยู่ข้างหน้าน่ะ จงรักษามันไว้นะลูกนะ ขอบคุณแม่ด้วย ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่มีงานดีๆ แบบนี้นะ ที่เหงือมีคำพูดเยอะมากเลย แต่วันเนี้ยย่านฝนตก ส่ำนี้ล่ะ โอ้ อยากเว้าหลาย ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบอสโน๊ตนะคะ
บ่เสียแฮงที่กูเบ่งออกมา